นะไปช่อฟ้าสูงสุดของอุโบสถแม่อันนี้พระไตรหลวงปู่สามองค์เดี๋ยวส่งน้ำพระไตรเจ้าวาดบอกเดี๋ยวถวายหลวงปู่สามองค์แม่นะอ่าเดี๋ยวมาทำบุญกันเอาใครมาแล้วเล่นทำบุญนะว่าแล้วเดี๋ยวผมต้องทำเหมือนกันละต้องจริงทำก่อนแล้ววันนี้วันสงกรานต์วันดีวันที่สิบสามเมษายน เป็นวันเริ่มต้นของวันสงกรานต์นะอ่ะมาทำบุญเข้ามานายพายกระแพงแก้วอุโบสถวัดสะพานสูงดีกว่านะครับท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงเป็นที่เคารพสักการะของสาธุชนคนใจบุญตอนนี้หลวงปู่เอี่ยมนะชื่อเสียงกิตติคุณของท่านดังกว้างไกลไปทั้งเหนืออีสานตะวันออกตกโอ้โหตอนนี้ใครไปทางไหนพอบอกอยู่วัดสะพานสูงเอาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมมาให้แขวนหน่อยอยากได้นะเขาบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยอ่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะใครเข้ามากราบมาไหว้นะอ้าวพระไตรสงน้ำวันนี้บ่ายสองโมงนะ บ่ายสองโมงสงน้ำพระทั้งวัด แล้วตอนนี้ใครจะสงน้ำหลวงปู่อ้าวแหมเจ้าอาวาสใจดีวันนี้ ใครหิวกาแฟมาเลยอ้าวผู้พันหลวยผมแอบทางนู้นทางนู้นเสียงดัง <laughs> อ่าวันนี้พอดีไม่ได้ไปไหนความจริงมีที่ไป แต่ว่าวันนี้ต้องอยู่วัดของเรานะ เออเอ้าใครหิวกาแฟมาทางนี้เจ้าอาวาสเอามาบริการเลยน้ำกำลังร้อนๆ มีดาวอะไร โอ้ ปัจจัยของ เจ้าวาดนะตรงนี้ของหลวงปู่ตรงนู้นเจ้าวาดนะอ่ะอ่ะบนศาลาใหญ่เนาะศาลาการประเรียนเนาะ อ่าบนศาลาการประเรียนก็มีผ้าไตร นะหรือผ้า ถวายน้ำสงฆ์หลังจากที่วันนี้สงน้ำพระทั้งวัดเนาะ เจ้าอาวาสจะลงเป็นประธานสงฆ์ นะครับ อ่าแล้วที่สำคัญนะครับ ดาวดวงนี้ติดเพดานโบสถ์มาตั้งแต่สองสี่เจ็ดศูนย์จะได้เปลี่ยนลงนะครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยหลวงปู่กลิ่นที่เนี่ย อ่าเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยหลวงปู่กลิ่นนะดาวดวงนี้มันชำรุดทรุดโทรมเดี๋ยวจะหล่นตกหล่นใส่พระใส่เณรนะบวชพระบวชเณรพระธรรมสังฆกรรม นะเดี๋ยวจะมีปัญหาเอ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพนะสร้างดาวนะดวงดาวจำลองติดเพดานโบสถ์นะดาวนี้จะประดับให้ อุโบสถมีความสดสวยงามอย่างยิ่งนะ ดาวดวงนี้จะได้ถูกเปลี่ยนแล้วบุญของเราก็จะได้ขึ้นไปประดับอยู่บนเพดานอุโบสถ อ๋อติดเพิ่มเติมขออภัยอ่าถ้าเจ้าบอกไม่ได้เปลี่ยนติดเพิ่มเติมของของเก่าทนุบำรุงให้ดีแต่ติดเพิ่มเติมรอบระเบียงอุโบสถนะครับ นะ อาจติดรอบอุโบสถขออภัยนะเพราะว่าไม่ได้รื้อลงของเก่ายังคงอนุรักษ์ไว้แหมต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอาจคิดว่าเปลี่ยนลงใหม่เป็นอันว่าฉาบของเก่าก็ยังอยู่เพียงแต่ทำให้มั่นคงแข็งแรง นะยึดให้แน่น เปลี่ยนประดับให้สวยแต่ดาวจะติดรอบระเบียงอุโบสถอ่ารอบหลังคาโอ้ยนี่มีช่องว่างหลายช่องอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห ถ้ามาติดรอบอุโบสถนี่สวยงามสว่างไสว อ๋อวันนี้พระสงฆ์ใส่บาตรแปดนาฬิกาประมาณแปดนาฬิกานะครับนะครับใครที่มี อ่า พระนะครับซึ่งเป็นญาติของท่าน ได้ อุปสมบทอยู่ณวัดแห่งนี้ทั้งสามเณรโปรดบันดาลประทานพรให้ลูกหลานมีอายุวันนะสุขภละนะหลับให้ได้เงินพันฝันก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะเดินขยับแขนก็ให้ได้เงินล้านทำมาค้าขายหรือทำกิจการสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จโอ้สังฆราช นะพระองค์ทรงประทานมาให้ นะอัญเชิญมาไว้ที่วัดสะพานสูงแห่งนี้ ท่านครับเอาน้ำอบ น้ำปรุงเทลงในที่สายสิญจน์ซึ่งเขาจุ่มไว้ในโอ่งเราคงปีนขึ้นไปไม่ถึงยอด นะขึ้นไปมันสูงนะก็มีที่สงน้ำมีที่กล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะเสร็จแล้วมากราบหลวงปู่เอี่ยมที่หน้าอุโบสถท่านครับกราบหลวงปู่เอี่ยมที่หน้าอุโบสถ ก็ถือว่าได้กราบพระประธานในโบสถ์ด้วยนะเพราะว่าพระประธานท่านอยู่ในโบสถ์อยู่ในอุโบสถนะกราบถึงหลวงปู่เอี่ยมก็ถึงประธานในโบสถ์นั่นแหละเพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ พระศาสนาพุทธ นะจะต้องประกอบไปด้วยแก้วสามประการมีพระพุทธต้องมีพระธรรม มีพระธรรมต้องมีพระสงฆ์ บางคนบอกโอ้ไม่เอาแล้ว ไม่อยากกราบพระสงฆ์แน่บางคนไปปรามาสคิดไม่ดีว่าสิ่งไม่ดีที่เราเห็นมันมีเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะพระจริงๆเขาดีทั้งนั้นนะเราอย่าไปคิดปรามาสหรือไปคิดอ่าโอ้ยไม่เอาละกราบแค่พระพุทธก็พอแล้วอ่าถ้ากราบพระพุทธอย่างเดียวไม่ใช่ชาวพุทธและไม่เป็นผู้เข้าถึงไตรสรณคม ชาวพุทธที่แท้จริงพระพุทธองค์หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เกล็นหลวงปู่ทองสุขนะ ว่า อ่าวันนี้มีพระไตร
เอาอันนี้ลงมา
ถอยหลัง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 ลง
สามชุดแล้วก็พระไตรบางสุกุลวันนี้ท่านมหาคอยมามาหน่อยอ่าท่านมหาคอยนะ
ถอยหลังลง ถอยหลังดิ
อ่าพระไตรเป็นเจ้าภาพอะไรนะ ขอบางสุกุลให้กับหลวงปู่ทั้งสามองค์นะ
อืม
อ่าใครจะเป็นเจ้าภาพมามาศรัทธา ที่ถ้าทานหิวกาแฟเลยมาทางเนี้ย อ้าวใครหิวกาแฟทานฟรีนะ
โอ้โห
เจ้าว่าเอากาแฟมาให้ทานฟรีแต่มาทำบุญทั้งทีอิ่มทั้งไส้ได้ทั้งบุญ นะอ่ะ แล้วก็มาเป็นเจ้าภาพพระป่าลอยฟ้ากันหน่อยอ่าพระป่าลอยฟ้า ถวายวัดสะพานสูงทำบุญร่วมกันหน่อย ติดให้หน่อย อ้าว
ย่าให้พรด้วยดิให้พรด้วยอ่ะ
เออ เอาน้ำตบหัวโมหน่อย
ก็ไม่รู้เขาจะนะ ลากเลยเนี่ย
เอาน้ำตบหัวคุณย่าเออนั่นละอวยพรให้ลูกให้พรด้วยดิ
ให้พรด้วยย่าให้พรด้วยให้พรด้วยอ่ะ
ให้ร่ำรวยร่ำรวย
เออ
ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยเออแหละ
เออ เอาแล้วนา รัตนา รัตนาทีหลัง ทีม
รถสามครั้งใช่ปะ
ตัดทีละนิดนะน้องน้องคิมตัดนิดเดียวพอเออ ประมาณนี้พอ เราพูดไปดิแล้วก็ชอบพูดแล้วก็ตัวเอง
ให้เรียน
ก็
ไม่รู้
เก่งๆนะ
ขอให้ย่ามีสุขภาพแข็งแรง
ให้เรียนเก่ง
ได้ นะ
รถกี่ครั้งอ่ะ
อีกครั้งอีกสองครั้งเดินตัดอีก
ของใครอ่ะ โทรมาเนี่ย
ไป
ฮัลโหล
อ่าขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของโลกเนาะ
อะไรอ่ะ
ๆให้ร่ำรวยร่ำรวยนะ
เออเออ แล้วก็ อย่าอย่าอย่าเจ็บอย่าปวดเนาะอย่าปวดให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานเนาะ
ให้ป้าเสรวยนะ ขอให้ป้าเสรวยร่ำรวยนะ
ขอให้สมความปรารถนา
อืม
ย่าต้องโตต้องใส่ลูกหลานนะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ๆนะ
ยังไม่มีให้ด้วยเหรอขอให้ถูกหวยดิย่า ขอให้ถูกหวยอ่ะ
ให้ถูกหวยให้เขาเป็นเศรษฐีใหญ่ๆ
เออเศรษฐีใหญ่ๆ เอาเศรษฐีใหญ่ๆ แล้วมสาม เป็นคน ก็ปีบอก ปีไปรถก็ปี เออ ไปเออแล้วก็ พรให้คุณแม่
สุขภาพแข็งแรง
เออ เออ อ่ะแล้วก็อวยพรให้ลูกสะใภ้ ย่าเดี๋ยวอย่าพึ่ง
อวยพรด้วยอวยพรด้วยอวยพรด้วย
อวยพรให้ลูกสะใภ้เอาน้ำพรมหัวหน่อย
เอาน้ำพรมหัว
ให้เขาร่ำรวยร่ำรวยไง
อ่า
สาธุเออ
สุขภาพแข็งแรงด้วย